สบายดีเนาะบอไม่ไีเนาะน้องเหมากลับมาพบกับกน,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 น้องพีเนาะที่ให้ยหนาห้ตาไปโดนน้นเนาะทุกคนเนาะอ๋อสรงนคนกับโตกลิ่ลลิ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 นขุมมือเนาะทุกคนเนาะหนาสดเด้อถั่วงนี่ยดาม,มากระเด้อชิวขึ้นพ,พนร้อมคนตเลี้ยวคิวกับบมีบาดีใต้ค่ะ โมมีเงินสื่อเสียซื้อแนวแต้มคิวทุกคน,นเนอตายค่ะคุณบอลนี้เดี๋ย,ยวคือสิเนาะอันเมื่อนี้เขากรสิมาบอกเอฟซีเนาะว่าว่าเที่ยวไ,ยนไย้ไน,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 นะห้ตาไปโดนน้าเนาะบริษัทเขาก็แคสคลิปนะว่าเป็นแนวใดเนาะเมื่อนี้เขาก็เลยจะมาอัลบั้ให้ฟังว่าเออเพิ่งเป็นอะไรเนี่ย นั่นนั่นนี่นี่น้องก็ขอโทษขออภัยเอฟซีไลน์น้นผู้ที่ติดตามน้องบีฮะนะที่ว่ารอชมคลิปเนาะทุกคนเนาะก็ขอโทษขออภัยหลายเด้อแต่บันี้ก็สิพยายามเนาะเฮ็ดคลิปให้ทุกคนเบิ่งก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพเป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปเด้อเพื่อว่าเออยอดวิวเฮามันผัดตกแน่ก็เลยนึ่งมามันก่อเฉลิมฮิต่ะเนาะยอดวิวเฮาตก เขาอัพลงไปแบบวิวโต๊ะเขาก็เลยบ่นหนึ่งมาเขาบ็มีิกำลังใจสิสิสี่เฮ็ดหาเสียดคลิปนะก็เลยบริเฮ็ดแบบนี้ก็จะแบเออเหตุไปแบบประมานว่าเออเขาหวังผลประโยชน์ยังแบบเออแต่ว่าเขาเฮ็ดไปแบบมันกับเขาเดินไส้อินเทอร์เน็ตหาทุกคนเขาต้องเลยเติมบัตรเติมยังนะมันก็บปรคุ้มเทานั แล้วนี่หาหกเดือนสี่หาเดือนเขาก็ยังบวได้เงินเขาก็ยังบอกมานี่ค่าการของการเสียภาษีคงทุกข์แบบเอาเกือบครึ่งขาแบบนี้เนาะทุกคนเนาะมาเบิ่งก็เลยคิดว่าสีเศร้าเห็ดดีบอเรือเห็ดต่อไปก็คือเคยบ่าวอะไรแบบเออสิพยายามคอยๆเอาคนเบิ่งเด้วยแบบเอฟซีแต่ว่าตามหนองดีเนาะว่าเป็นอะไรฮะนตส่วนนี้ก็บเมียนบริสุทธิ์อาบนอกส่วนนี้ก็ ฮากะแล้วฮิตด๊หน้าไปกะบดนเต๋อเนาะแล้วก็ยังำพุนพุนตกพุนลิ้นเนาะเอาบริไายคือให้ทุกคนเบิ่งขนาดนี่มีพุนตกหากะเซาเนาะปัจจุบันน้องบีอยู่ทางทางไทยต่างประเทศได้เนาะทุูกพุนพุนตกอยู่บ่อมีดทหารตกหงมือเนาะทุกคนเนาะลิ้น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 ตอนี้ลิ้นแท้ดิ้นว่ะลิ้นแห้งอีก ตอนนี้กำลังทำการตำมะคงปิ่งไก่อ่ะปิ่งไก่บ้านบ้านเฮาแล้ปิ่งไก่คือทุกคนหันไหลไก่หันไไก่ที่เฮาเลี้ยงหันไมันมามีน้อกินเนาะทุกคนเออแต่เลยสิพากันปิ่งไก่ตอนนี้กำลังทำการคั่วเนา้องคนกำลังเ็ตเป็นตานเป็นสิทธิ์เนาะเพราะว่าน้องบีก็เห็ตเอือบกำลังทำนื้อเอือบยังเรียบร้อยแล้วอย่างเง้ยนะมีแต่ทา เดยคนคัวไก่เลยคนยังพันปอกปอกปอก่รอคนะคิดดีกะผมยังร้ายเนาะกะอยาทุกคนที่ฮอดก็เลยมาตลรอเลให้บึงทอาต้มทอดทีปีงไก่เนาะไม่กะตามาหุงเนาะมือนเนาะให้ทุกคนสิ้น ไอ้ไอ้น่องเลยกินเนาะเพราะว่าเป็นเห็ดเปียกเนาะทุกคนเนาะมื่อนี้กะเจ้น่อยก็ฮอดบุญแล้วเนาะบุญหอเขาบุญลายบุญเนาะทุกคนเนาะลาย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 บุญอะไรบบบนี้เนาะมีแต่บุญบบบนี้เจ้านี้ก็ไปสอกที่หาเงินเงินย่าโบติไปอยเนาะทุกคนเนาะคือกะน้องนิดกะได้ไปเห็ดเปิ้กู่ประเทศไทยเลยเนาะ ทุกคนไปไทยแล้วน้องนิดน้องได้ไปเหิริเวียแล้วเพิ่นได้ไปเพิ่นไปทำงานหาเงินเพื่นบ่าอืมแล้วก็บ่ได้มีโอกาสสิได้เมื่อปักซี่น้องพราะว่าอยู่ปักซี่เปนก็บ่ได้มีไพ่ดีๆทุกคนเพราะว่าน้องนิดกะไปไทยน้องดากะอยู่อันพลา นเ่าคนกบลา่นได้ไปพาราแล้วแล้วคนในเมื่ออยู่พาราแล้วเพิ่นบริสุทธิ์อยู่สวรรค์เนาะตรงนี้เพิ่นกาแบบว่าอืมอยู่กับผู้ว่านนนเาะเต่ดีกรีผัวแห้งเนาะทุกคนเนาะบ่ได้ว่ารมูฮั่นโคนะทรงหาก็บ่แม่นสิได้เนาะเพื่อสิบ่ได้ตอบเลยนะคือน้องนี้คือกันคั้นไปอยู่พุ่นเนาะขั้นพิ่นมีผู้บาแล้วเพิ่นก็อยากว่าน้ำมูน้ำคูหรือมูน้ำคูอะไรได้เดี๋ยวนี้หันอืม เราแบบเออแบบส่งไปแล้วก็ยังบ,บ่อยากต่อไบบยังไงกันดูมอยอยากต่อบอยอยากว่าอีกยังและเอเอคนคุยคุยแบบ่นอยากโทรมหาหามู่ครับพมีเรื่องว่าอะไรพิน่นส่งมาเราไปทำงานได้ดีแล้วจะลืมเพื่อนนะเพื่อนค่ะอือเขาใช้ลืมแหละแหละทุกคนเลย,าายตามใครก็ตามไม่นาทีเอกนี่กันไปแต่ละแต่แต่แต บอนแต่ละทีนะทุกคนเนาะเนี่ยง่ายยังไงยังไงกันไปแต่ละบอนแต่ละบอนบอนไปบอนพันเมื่อที่เฮาเฮ็ดเียคนเฮามันก็บ่เสมอไปสิว่าให้ยูจุดกจุเดิมมันก็อยู่บ่ได้เนาะคือเออเป็นหยังเออบคนกมีส่องแล้วเป็นหยังนึงล่ะบ่เฮ็ดบ่ทุ่งบ่ได้ซ่องคืออยากเฮ็ดบงเทื่อน้องบีกสิเอาส่องตัวนี้ของน้องบีนี่ไปให้ลุงเฮ็ดเนาะเพราะว่า สองคองลูกบีหันยังบาพามนะน้องเธอที่ลองทามกับปุ่นโกน่านรถเป็นเสียดนะฮะปล่อยมันในไม่อึ่งแบะฮือฮือ่งปล่อยแบะ อนนี้ก็ทำการคั่วเรียบร้อยแล้วควั่ควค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 ั่วเรียบร้อยแล้วเนาะขาไก่พ่อแม่เล็กปีอีกได้เล็กขีม้มะเล็กขี้งานเล็กปีงานกี่คนโตหนึ่งนะนี่ทุกคนเพราะว่าอยุเงินมันหลายคนมันกิน บได้อันอนะั่นเนาะกินน้อยบอดได้ต้องกินหลายาครนี่ก คนว่ากินไก่เปตดว่บโพอว่าเงินลังเลยใช่ไมกินหลายแต่ใครแต่ว่าเงินเท่านเนาะโบมีเงินโบมีคาแต่ว่ายังมีเป็ดมีไก่ยังว่าอยู่ได้อามาเลยกิบยังว่ามีเป็ดมีไก่เนาะทุกคนเอาไปะเด็น มีเงินก็อยู่ได้แต่ว่าเรามีเป็ดมีไก่มีเขากินมีปลาแล้วก็ได้ได้ทุกคนเลยเอาบปดนี้เมื่อยู่บ้านนอกข้างนอกอยู่เมื่อไครอยู่เนาะอใอยู่บ้านนอกบบเป็นยังบ่มีเราก็กินเป็ดกินไก่เทานี้แหละเราคิดขายเราคิขหากขายนะมีแต่ขายทุกคนทางสมบัติมีเงินขายรายเติบอยู่ดอก ใครเป็นใครเป็ดไงก็ซื้ออาหารมาเกือเป็ดน่อยเป็นนอเอัเิลายบอ่าม่่นหนอยน้ลายเปนออใครเป็ดหน่อยใครเป็นไ่เอานมาซื้ออาหารเป็ดน่อยเป็ดหน่อยลังเิดใหม่โย่ป้าเดินตอนหมเนนทุกคน้องมีกับีได้ ขอตลาไปก่อนเด้อฝากไปกำลังใจหนองดีกดไลค์กดแชร์กดติดตามเราจะเป็นกำลังใจให้น้องดีเห็นคลต่อไปนเด้อเนาะกเลืดหายคิดตั้งมหงก็คิดเปลี่ยนใจก็จะคิดกินเลยทุกคนตอนไปสูเนะทุกคนอย่านงดีช่งเุงเนี้ก็ขอบขอบใจนะทุกคนหนอยแลขอบคุณหลายเด้อทุกคนหน่อจะตามมาติดตามแล้วก็บอลลี่หนังดีนะทุกคนหน่อยใกาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันเด้อ